กุหลาบแดง กำลัง กำลังบานที่อายส่ง ละมอบให้แม่ชมยงดังล้นความละใครไล่ล่างมาทางโช ละพี่ขอฝากให้เจ้า ละพี่ขอฝากให้เจ้า ตามเมื่อบ้านนางไกล เบิดอะไรให้นางพวนในทรงเกินอย่ารอตา เอาเจ้ากันต่อเลยครับขอเสียงพ่อแม่พี่น้องแน่เร็วเชีย14 กุมภาพันธ์มาเลนไทน์ของวันจับใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ ที่ถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นในอุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจ เบาเบา เมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลาย ชาชาชา ใจวันที่14 กุมภาพันธ์นางจำน้องจื้อชายได้ถือดอกไม้บ้างไอ้เสียงกินบางคำเมานั่งคุยกันเคยเอาหัวน้ำตักผักที่อิงดางนางจำได้ลืมมาลืมแล้วบอตาดูเด้อทุกพอวันนั้นไม่ใครหัวใจนะฉันมอบให้นางและกุหลาบสีแดงลาวันวาเลนไทน์ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตจึงที่สบายถึงเป็นกระต่ายไม้ฉันก็ยอมต้องเมื่อใดสิล้นละเมื่อใดสิล้นละต้องกำบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาวันไหนจันหาจะหล่นลงพื้นดินไม่สิ้นชีขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่ถึงความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนขอสั่งเจ้าจงคืนมา ถึงมาบ้านเพื่อนสันมาเจ้าคงเห็นหน้าเจ้าให้คนนั่งอย่ารอให้คิดพ่อคนส่งเดินนางให้คิดพ่อคนส่งเดินนางท อย่ามาเมื่อใจส่งเกินอย่ารอตา
น้องมอสค่ะ
ขอบคุณครับ
ว้าวมันไม่ใช่มันไม่ใช่ หนูขอดนตรีมันๆสักเพลงหนึ่งมันไม่ใช่มันไม่ใช่ เออเอาละ
โอ้ย จะมาเป็นอย่างนี้ฮะนะ อ๋อเหรอ
โอ้ย บางหันมันบอแบนขอดนตรีมันๆสักหนึ่งจวดเลยค่ะเอาเบิ้งอันนี้ถึงจะเป็นตัวจริงของน้องเพยๆนะอ่ะมาดนตรี
จะมาแกล้งน้องเขาอะไร
เดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ย
เอา
คือให้น้องเขาเต้น
เอากูเห็นดนตรีมันมวนวะ กูสิโอ๊ต
แค่น้องมอสเอาดนตรีมาใหม่ดนตรีมาใหม่โอ้ยเอาเยอะๆ
กูสิโอ๊ตได้สิ
ขอบคุณมากค่ะ โอ้ย
อาจารย์นักดนตรีครับ
นี่
เดี๋ยว ทำไมผมไม่อายุเท่าน้องเขาเนาะย้อนเวลากลับไปนี่กูขึ้นประกวดจริงๆนะนี่
เอาแค่ท่าเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่เสียงร้องไม่สนมีดีที่ปั้นเอว
ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะคะอย่างที่บอกว่าเราจะมีความสุขสนานประทับใจแบบนี้แล้วมีแซวน้องเล่นๆประทับใจโดมมาก
เดี๋ยวประทับใจเหรอเมื่อกี้เขาประทับใจเราเหรอ